นั่นไง
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เฮ้ย stop เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ผมได้ยินเสียงพวกคุณ ใครตายยัง ฮัลโหล
ไม่มีไม่มีมี
ดูเชี่ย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 
เฮ้ย วิ่งก่อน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 
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
อะไรอะ
ออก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 ตัวใหญ่
อะไรอะ
ลองโดนจับทีนึง
มากตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
อะไรอะ
โอ้ยโอ้ยผมเจ็บผมเจ็บมันยังดักหน้าประตูอยู่ไหม
เกิดอะไรขึ้นนะ
ตัวอะไรไม่รู้อะ ยังยังอยู่อีกเหรอ
ไม่รู้ไม่ไม่เห็นนะ แต่ผมออกมาก่อน โอ้โห
จะพร้อมใจกันตีไหมครับ
เอามาละมาหนึ่งสองสาม
เอาเลยมามามา
ตืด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  เอา
Let's go มามามา
มาดิโอ้ยนี่ไงนี่ไงทางออกทางออก ไอ้หนู ไอ้หนูเข้ามาดิสิ เอาเหรอเอาไป อืมอืมอืม ว้าว
อ้าว ทำไมอะไรนะ
กลับดีกว่า กลับดีกว่า ประตูหลอก
เอออ๋อมันขโมยของเราไอ้ตัวนั้นอ่ะ
ตบมันไหม
เอาละผมไม่ยอม
ตบเลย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 
มาดิ
ก็มาดิ
ตบเลยตบเลย
มาดิสิ
มา
มาดิมาดิ
มาดิ มา
มาเออ
เอา
ผมว่าเราของรีบไปเก็บก่อน
อันนี้ต้องทำอะไรอ่ะ
ก็เหมือนเดิมอะ
มันมีตู้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มีนานแล้ว
มันมีนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มีนานแล้ว
เอ้ยเอ้ยแปลกแปลกแปลก
ผมก็ถามอะไรได้ไหมครับ
อะไรอ่ะทำไม เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าภาพ เราต้อง กดขยง
เรามีหนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะค้างเลยอะ
ผมถามอะไรได้ไหมอ่ะ
อะไรครับ
กดได้ยังอ่ะ
แล้วมีนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
กดแรงอ่ะ
เรามีนานแล้ว เรามีหนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เมื่อไหร่
นานแล้ว
อ๋อ คนละบทคนละบท เอาเอา เอามีใครตายป่ะ มีใครตายป่ะ
ไม่มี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 
เดี๋ยวนะ เอา
อ้าวอยู่นี่นี่
โดน
นี่ไง
อ๋อนึกว่าตายโถโถโถ
เนี่ย
เฮ้ยไม่ตายหรอก
เฮ้ย ใครแกล้ง ผมได้ยินเสียงอ่ะ เสียงแมงมุมอ่ะ เฮ้ย
กลับก่อน
มันอยู่ข้างหน้า
ฮัลโหล
เลยเฮ้ยคุณแทบคุณแทบผมขยับไม่ได้คุณแทบผมขยับผมตายคุณแทบผมขยับผมตาย
ปิดปิดยังไง
คุณแทบ คุณแทบหันมาดูผม
อ้าว
ลอยเลยหรือผมฟาดมันดีวะ คุณแทบผมฟาดมันนะ
มานี่มานี่เอาละบอก
เฮ้ยเจ้ามาดิมาดิมาดิเออ
แต่แทบ แต่แทบทุกคน
เรียกใครอะ
แต่แทบไม่ได้แบบนี้สิ
เรียกใคร
แค่แกล้งเล่นเฉยๆอยู่
แล้ว
ใช่
ไหน
ปุ่มบล็อกแบตหมดแล้วมั้ง
ยังไง
ยังไงยังไงยังไง
เดี๋ยวนั่นนะ
มาเลย
ทำไมเป็นรอยอ่ะกูเห็นอะไรวะ
ออกมา
อุ้ยเปิดประตูตามได้ด้วย
คนเหรอคุณเจฟ คุณเจฟ ฮัลโหล ได้ยินผมไหมเนี่ยคุณเจ
มันลองเรียนเสียงคุณเซฟด้วย
ฟ บอกบอกเรียกเยอะไอ้อะไรเนี่ยฮัลโหล ตุยนั่นนะเจฟ ใครวะ
ขึ้นไปเถอะขึ้น
มันยืนมองผมอยู่มันไม่ตามผมมาทีอ่ะตอนแรกอ่ะผมแอบผมแอบเข้าไปตรงนี้เว้ยแล้วแล้วจู่ๆมีมีตัวอะไรวิ่งใส่ผมผมเลยรีบออกมาเลยผมงงจริงเนี่ยผมงงไปเลยแล้วผมเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
อืม
แต่ตายตายจริงตายทั้งคู่เลย
จริงเหรอ
ผมพูดจริงผมพูดจริง
เอ้ยผมเจอดีเหรอเมื่อกี้
แกล้ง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 ไหมแกล้งไหม
อ้าวหายไปไหนกันหมดอ่ะ โอ้ยโอ้ยพวกเล่นอะไรอยู่ด้วย ถอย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 
อะไรครับ
ถอยอะไรวะ
ไหน โอเคโอเคไม่ค่อยไม่ค่อยแต่อย่าไปเดินชนมัน
ทำไมมันไม่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ไม่เดินชนมันกลางปีกใส่หยิบของต่อหน้ามันก็จะกางปีกใส่อะครับผมไม่ให้ดูอะไรผมไม่ให้ดูอะไร
ดอกทำไมอ่ะ เสียงเหมือนนั่นเลย
คุณคิดว่าตรงนี้เป็นประตูหนีไฟจริงหรือเปล่า
จริงจริงคุณจอนนำเลย
ว้า
เอา
ล็อกเหรอ
รอให้เขาออกมานะครับตอนนี้เราแกล้งเป็นผีครับเราจะรอให้เขาออกมามาดูกันว่าจะเป็นยังไง หายไปแล้วจ้ะวะโอ้ยหนึ่งทุ่มแล้วไปเลยดีกว่าไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วจ้า พวกเขายังอยู่กันหมดวะ
เลี้ยวขวาตาแถบเลี้ยวขวาตามผมมาตาแถบ
ตัวที่มันเดินมาแบบ วิ่งอุ้ยกลางปีกแล้ว
อุ้ย โอ้ยจิ๋วายทำไมเสียงทุกคนดูน่ากลัวอย่างไรวะ เชี่ย ว้าย
ตายหมดแล้ว
เซฟ
เอาตายหมดแล้ว
เซฟหลอกพวกผม
ตายกันหมดแล้ว
นึกว่าทางหนีไฟ
เอาตายหมดแล้ว
นึกว่าทางหนีไฟของคุณเซฟคือทางออก แล้วพอผมไปเข้าอีกทางหนึ่งตายสองเลยผมงงไปหมดแล้วอะไรจริงอะไรหลอกผมแบบเล่นแบบเออผมระแวงทุกอย่างจนผมพูดอะไรไม่ออกผมคิดว่าประตูหลอกเอ๊ะแล้วผมเลยทำไมตาแถบตายว่าโดนแมลงกัดเหรอผมก็เลยแบบพยายามกดเหยียบของผมก็กดประตูดูแต่ได้ยินเสียงกรี๊ดเออได้ยินเสียงทุกคนกรี๊ดได้ยินเสียงคุณเซฟผมคิดว่าคุณเซฟไม่ตายหรือเปล่าคุณเซฟออกประตูหนีไฟของตาแถบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่คิดเองคุณจอน ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้คุณจอน
ไม่รู้อะไรมันคืออะไรไม่ได้แล้วผมขโมยของแล้ว
เอ้ยทำงี้ไม่ได้นะคุณจอนทำงี้ไม่ได้
ไปแล้ว
ออกไปหมด
เออไปแล้วผมไม่สนใจแล้วผมออกจากบริษัท
<laughs> ไม่ได้
เปิดประตู
คุณจอนไม่ได้
เปิดประตูผม
จอนทำงี้ไม่ได้คุณจอน
อย่าเข้ามาพวกหลอกลวงทุกคนแปลกๆผมไม่ไปไหนแล้วผมเอาเครื่องบินขึ้นเลยดีกว่าโชคดี
เฮ้ยไม่ได้เราต้องลงไปด้วยกันดูดิหันหลังไปดูดิ
แปลกไปหมดเลยทุกอย่างหน้าตาแถวก็เป็นมาริโอผมกลับดีกว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ
ทำไมผมกดอะไรไม่ได้เลยผมจะไปกระโดดน้ำตายที่นี่ที่ไหนอะ
มันปิดไฟแล้ว
ที่ไหนแล้วเปิดประตู เปิดประตู
อันนี้ ไม่ใช่เพื่อนกูอันนี้ไม่ใช่เพื่อนกูอันนี้ไม่ใช่เพื่อนกูอันนี้ไม่ใช่
ไม่ได้เสียงอะไรเลย
ใครอ่ะ
เพื่อนกู ใครอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครอะใครอะอ้วเออ
อยู่แล้วใครดูเฮ้ยทำไมมันมืดจัง
ผมอยู่นี่
ใช่แต่แถบไม่ได้อยู่นี่
ผมอยู่นี่
ไม่ใช่แต่แถบไม่ได้อยู่นี่ใครอะ
เชื่อผมเปิดประตูให้ผมเปิดประตูให้ผม
ไม่ใช่ใครตัวปลอมเปล่า
ตาแถบไงเชื่อผมเชื่อผม
แถบ ใครวะ ไม่รู้ผมกลับแล้ว เจ้านี้ เจ้าดีถ้าเกิดเหตุนะให้ให้อย่างนี้นะผมจะถามนะใครนะให้ให้ย่ออย่างนี้นะ
โอเคโอเค
ย่ออย่างนี้นะ
ได้ได้ได้
ย่อแค่สองทีนะย่อสองทีนะสามทีไม่ใช่นะ
ได้ หนึ่งสอง
เข้าใจ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่คุณเซฟแล้วกลับบ้านผมอยู่กลางได้ปะผมไม่อยู่หลังได้ปะ
ได้ อ่ะได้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 
เออ เออต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เออ เออ ตอนนี้
หึ
คุณเซฟหาย
หนึ่งสอง
ใคร
เออ
เออเออสาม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 
โอเค
อื้อหือ
ผมเสียวด่าเฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูไว้นะแต่อย่าเผลอนะแบบหันแล้วคอหักเลยอะ
โอ้ยแม่ง
โอ้
ตัวตัวเปล่า
ใครเห็นผมเห็นผีเด็ก
เอ้ยผมมองไม่ได้ผมต้องมองมันเนี่ยแค่นี้ต้องมองแบบผมอยากเห็นมัน
ผมผมผมมองผมมองผมมองพวกคุณไปเลยคุณจอนไปเลยคุณจอนไปเลย
ผมเจอของเดี๋ยวกูย่ำหน้าแม่งเลย
เอ้ย
เก๋าเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าระวังระวังตรงนี้ตรงนี้นั่นนั่นนั่น
เอ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหาย
มันมีปืนมันมีปืน โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คอหักเลยเมื่อกี้ผมเด็กผีเลย
ทำไมมันมีหลายทีวะ หมายแฟนโอมาละบอกว่าให้ย่ำหน้ามาห้าตี เปิดประตูก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เอ๊
จะทำอะไรอ่ะ <laughs> มันจะเอาปืนมายิงพวกผมกันไหมเนี่ย
แต่แถบผมขอได้ไหมของที่สั่ง
ทำไมอ่ะ
คืออะไรครับ
มันคือไฟฉาย
อืม
เสียงอะไรลมเหรอ
อ้ว
เฮ้ยอ่ะ
เงา
เอา
เหี้ย แล้วทำไมต้องเป็นผมกับคุณด้วยวะ
โอ้ผมกำลังจะเอามาตีหัวเลย โอ้ยพลาด นิดเดียวเองผมกำลังจะเอามาตี
เฮ้ยพัว
ระเบิด
หัวเลย
พัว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  อ่า อ่า
อ้าวพวกยังอยู่อ่ะ
คุณจอน
ผมขึ้น
พัวอยู่กับใครอ่ะ
โอ้โอ้
เราไม่ใช่พันธมิตรกันแล้วเอ้ย
เอ้ยอย่า
เจ็บ
อะไร
อุ้ยเชี่ย อุ้ยคุณจอน คุณจอน เออ
ไม่ได้โง่ขนาดนั้น
เฮ้ยแต่มันมีอ่ะคุณจอนช่วยผมด้วย อะไร พระเจ้าเออ เฮ้ยขาดอ่ะไม่ใช่เซฟ เอาตกไปดิตกไปดิ ลาก่อนสหายข้าจะไม่จำ
แววตา เธอบอกไม่เหลือเยื่อใย
มันจะออกไปยังไงอ่ะฮัลโหลจะออกไปยังไงอ่ะ
อะไร
ครับหนึ่ง
อะไร ฮะอะไร
ป่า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 
I have no enemy เอา
เอาอุ้ย เอาคุณจอน
เอา
คุณจอน <laughs> มันเป็นไปตามกลอุบายสินะ นายนะเป็นกระต่ายอีกแล้วสินะ อืม กลัวสิ ฮะ อืม อย่าบอกนะว่าเขาก็เป็นศัตรูกับข้าจริงๆเฮ้ยจ้ะ โอ้
อุ้ยเป็นกำบอกแล้ว ยายกันจะหนีเลยผู้สาวบวชแล้วยานหนีเลยแทนที่จะวิ่งมาเห็นยานหนีแต่ละแต่ตานะอู้
จริงด้วยมันถอดฟิวออกแล้ว
แอะ
เอ้ยเออเออผมปาหัวได้ไหมผม
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
มีปืนไหมจะแทบ
ไม่ไม่เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงพวกคุณเหรอ เสียงตรงเนี้ย
ใครไม่ใช่ผมไม่ใช่ไม่ใช่
ใครวิ่งอ่ะ ใครวิ่งอ่ะ ผมนึกว่าคุณวิ่งด้านขวาได้ยินเสียงโคตรชัดอ่ะ
เฮ้ยเจอเจอไปเร็วเร็วเร็ว
แสงแตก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 เหรอแบบแมลงหรือเปล่า
ไม่ไม่วิ่ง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 เลย
เฮ้ยน้องเก่งเยอะเกินไปหรือเปล่าได้ไง
ครับใคร
อุ้ยนั่นก็ผมบอกแล้วใช่ไหมผมบอกแล้วใช่ปะผมบอกแล้ว เอาเออ
เขาวิ่งมาทำไม แล้วไปคุยล่ะไม่เอาแม่งลอยได้มันโกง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 
เฮ้ยคนที่เสียงขำปะ คุณแท็บ
ไม่ได้ไม่ได้แต่เดี๋ยวนะเสียงเด็กหรือเปล่า
ผมอยู่ผมก็ตายสิครับรออะไรล่ะ